แน่นอนว่าทั้งสองกรณีเนี่ยมันจะมาจบลงตรงตอนที่เราไม่ใช้หนี้ค่ะพอเราไม่ใช้หนี้เนี่ยเขาก็จะมีการวางคำบังคับก็จะมีหมายมาที่บ้านอีกรอบนึงติดที่หน้าบ้านว่าเนี่ยนางกอเป็นหนี้นางขอแล้วจะต้องชำระเงินจำนวนนี้ภายในสิบห้าวันอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าการส่งคำบังคับ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวจะมาพูดในประเด็นต่อจากการบังคับคดีนะคะว่าเมื่อกำลังจะถูกบังคับคดีหรือถูกบังคับคดีแล้วเนี่ยเราเนี่ยนะคะได้ยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวลูกหนี้นะคะก่อนที่ดาวจะไม่คำตอบในคลิปนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวและก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ คือในคลิปนี้นะคะดาวก็จะอธิบายอย่างนี้นะคะว่าเวลาที่เราถูกฟ้องคดีเนี่ยนะคะแน่นอนว่าเราก็คงจะต้องทราบแหละเพราะว่าอะไรเวลาที่เราถูกฟ้องคดีเราจะได้รับหมายศาลไปที่บ้านพอได้รับหมายศาลเนี่ยบางคนก็จะไปศาลบางคนก็จะไม่ไปศาลถ้ากรณีที่ไม่ไปศาลมันก็จะมีคลิปนึงที่ดาวพูดแหละว่ามันก็จะทำให้ศาลพิพากษาไปตามคำขอฝ่ายเดียวของโจทก์สมมุติว่าโจทก์ขอมา สองแสน ศาลก็จะพิพากษาว่าให้เราชำระหนี้ สองแสน อันนี้คือกรณีฝ่ายเดียวกรณีไม่ฝ่ายเดียวเช่นเราไปทำสัญญาประนีประนอมเราไปศาลแหละเราไปขอไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้แล้วก็ทำสัญญาประนีประนอมยอมกันอาจจะตกลงกันในราคา หนึ่งแสน อย่างเงี้ยแน่นอนว่าทั้งสองกรณีเนี่ยมันจะมาจบลงตรงตอนที่เราไม่ใช้หนี้ค่ะพอเราไม่ใช้หนี้เนี่ยเขาก็จะมีการวางคำบังคับก็จะมีหมายมาที่บ้านอีกรอบนึงติดที่หน้าบ้านว่าเนี่ยนางกอเป็นหนี้นางขอแล้วจะต้องชำระเงินจำนวนนี้ภายในสิบห้าวันอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าการส่งคำบังคับทางกฎหมายคราวนี้กรณีที่เราทราบแบบนี้ค่ะเราจะบอกว่าเราไม่ทราบไม่ได้เพราะว่าเขามาติดที่บ้านเราจะบอกว่าเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมันเป็นไปไม่ได้ไอ้คำว่าไม่รู้ไม่เคยเห็นเป็นไปไม่ได้นี่แหละที่มันเป็นประเด็นหลายๆคนบอกว่ากำลังถูกฟ้องอยู่แล้วก็นำที่ดินที่ตัวเองมีไปขายให้กับคนอื่นอาจจะไปขายในราคาถูกมากๆเช่นรู้อยู่แล้วว่านางกอจะมาบังคับเอากับที่ดินตัวเองในราคาตามจำนวนเงินเช่นกอกับขอเนี่ยเป็นหนี้กันอยู่ในจำนวน สองแสน บาทที่ดินของขอเนี่ยมีราคาประเมินสัก สี่แสน ขอเนี่ยไม่อยากให้กอบังคับได้ขอก็ขายที่ดินเนี่ยค่ะไปให้กับคอควายแบบเนี้ยเป็นกรณีที่มีการยักย้ายถ่ายโอนไปแล้วขายไปให้คอควายในราคาที่ถูกๆเช่น หนึ่งแสน บาทเนี่ยเป็นลักษณะการยักย้ายถ่ายโอนแล้วก็จะไปเรื่องที่เรื่องแพ่งอีกว่าเป็นกลฉ้อฉลเป็นการกระทำที่สมรู้ร่วมคิดกันเพื่อทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบไม่สามารถตามยึดทรัพย์หรืออายัดทรัพย์สินได้ ดังนั้นก็จะเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็คิดเล่นๆละกันว่า ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆไม่รู้ แล้วเพื่อนๆก็โอนไปให้คนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีวางไว้บอกๆเพื่อนๆต้องไปรอแก้เอาว่าเออฉันไม่ได้มีเจตนาในการซื้อขายนะคะ ฉันแบบว่าร้อนเงินมากเลย ฉันก็เลยต้องขายให้เขาไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาจบอยู่ตรงคำว่า แล้วคุณขายตอนที่คุณเป็นหนี้ใช่ไหมคุณขายตอนที่คุณรู้ใช่ไหมว่าเขาจะบังคับคดีคุณ ถ้ามันเป็นแบบนั้นเราจะสู้ไม่ได้เลยนะคะ ว่าเราไม่มีเจตนา มันก็เหมือนที่ดาวบอก เพื่อนๆก็จะมีสองปีบอกๆรองท้องไว้ ถ้าศาลลงโทษจำคุกเพื่อนๆก็จะติดคุกไปเลยนะคะ แทนที่ว่าจะได้หาเงินใช้หนี้กลับกลายเป็นว่าต้องเข้าไปอยู่ในคุกแทนนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและไม่ควรจะทำก็เหมือนที่ดาวชอบพูดในหลายๆคลิปแหละว่าเป็นหนี้ก็ต้องจ่าย วิธีการที่ดีที่สุดในการไม่ให้ถูกบังคับคดีคือเจรจาค่ะ เราไปเจรจากับเจ้าหนี้ของเรา เราตกลงกับเขาว่าเราขอจ่ายเท่านี้ เอาที่เราไหว เอาที่เราได้ อย่าไปเจรจาว่าจะต้องจ่ายเดือนละหมื่นสองหมื่นแล้วเราสามารถจ่ายได้เราต้องดูตัวเองก่อนนะว่าเราได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็ต้องพยายามให้มันทำให้ได้ ถ้าลูกความมาหาดาวในตอนนั้น ดาวก็จะรู้สึกเหมือนว่าจะมาทำไมตอนนี้ล่ะคะ มาตอนนี้ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ค่ะ บอกได้แค่ว่าคุณพี่ต้องไปขายที่ดินมานะคะ เพื่อที่จะเอาเงินใช้หนี้เขา ไม่งั้นคุณพี่จะถูกยึดบ้าน เราจะบอกได้แค่นี้ค่ะ มันแก้ยากมาก ดังนั้นเพื่อนๆควรจะเจรจากับเจ้าหนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เขาจะฟ้องหรือฟ้องไปแล้วก็เจรจาแล้วทำให้มันได้ตามเงื่อนไข เราก็จะไม่ถูกยึดหรืออายัดทรัพย์สินนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ Modern Law Academy นะคะ ให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงานต้องกดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆนะคะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ด้านล่าง หรือโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง หรือทักไปที่แฟนเพจได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ